สวัสดีครับ คลิปวิดีโอชุดนี้จะขอนำเสนอ วิธีการติดตั้ง ตัวชี้วัด หรือ Indicator ของ Broker ไอ คิว Option เพื่อเป็นเครื่องมือชี้นำทาง เราให้ประสบความสำเร็จ ในการเข้าเทรด Binary Option เรามีความจำเป็นต้องใช้ตัวชี้วัดหรือว่า Indicator นี้ เนื่องจาก เราไม่ชำนาญในการหาจุดเข้าซื้อขาย และอยากเพิ่มประสบการณ์ในการอ่านแท่งเทียน หรือแนวรับแนวต้านที่เป็นจุดเข้า ทำกำไรที่สำคัญและต่อเนื่องนะครับ หากติดตามช่องของเราแล้วทุกท่านจะได้รับความรู้ในการเทรด Binary Option รูปแบบ Follow Trend หรือ เทรดตามเทรนนะครับ โดยเลือกกราฟแท่งเทียนกับ Broker ไอ คิว Option นะครับ ก็อย่าลืม นะครับ ถ้าไม่อยากพลาด คลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ช่องนี้ไว้นะครับ ถ้า อยากรับชมคลิปดีๆก่อนใครกดกระดิ่ง เข้าแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้รับชมก่อนใคร กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และช่วยคอมเมนต์บอกกล่าวกันมาก็ได้นะครับ อยากได้ความรู้เพิ่มเติมอะไร หรือสนใจอะไรนะครับ สำหรับ ไฟล์ประกอบคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ด้านล่างนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งตัวชี้วัดหรือว่า Indicator นะครับ เพื่อชี้นำทางจุดเข้าซื้อของเรา ก็เริ่มด้วย เราจะต้องไปเลือกกราฟนะครับ เป็นแท่งเทียนซะก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา รูปสัญลักษณ์นะครับของกราฟนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนจากกราฟเส้นนะครับ เป็นแท่งเทียนนะครับ เลือกประเภทของกราฟนะครับ ก็จะมีกราฟเส้นแท่งเทียนแท่ง ทั้งหลายนะครับ เราเลือกเป็น แท่งเทียนนะครับ ชุดนี้นะครับ กราฟก็จะออกมา ลักษณะนี้นะครับ ก็ให้เลือกชุดนี้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือก ช่วงเวลาแท่งเทียนนะครับสำหรับกราฟแท่งเทียนนะครับ เปลี่ยนนะครับจากห้าวินาทีเป็นหนึ่งนาที นะครับนะครับก็จะเห็นแท่งเทียนออกมาลักษณะนี้นะครับ แท่งเทียนจะวิ่ง นะครับ แท่งละหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งแท่งหนึ่งนาทีไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเรามาเลือก ตัวชี้วัดนะครับตรงจุดนี้นะครับ คลิกตัวชี้วัดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วเราก็มา เลือก ตัวชี้วัดนี้นะครับแล้วมาเลือกสคริปต์นะครับเพื่อเราจะได้วางสคริปต์นะครับ สคริปต์ก็จะมีอยู่สองชุดนะครับ ก็ชุดที่หนึ่ง หนึ่ง เอส อาร์ นะครับกับชุดที่สอง นี่นะครับ อี เอฟ นะครับ Engulfing Harami นะครับ ชุดหนึ่งก็ได้นำมาปรับปรุงนะครับปรับปรุงใหม่นะครับ นำมาจากของคุณอาร์ตเองนะครับซึ่งมีการเผยแพร่ผ่าน Facebook มานะครับ ผมก็ได้นำมาปรับปรุงใหม่ ส่วนชุดที่สองนะครับ Engulfing Harami นะครับก็ได้มาจาก ยู ยู School Trading นะครับผมก็มาอัปเกรดปรับปรุงใหม่นะครับ แล้วใช้สองชุดนี้ ในการ หาจุดเข้าซื้อนะครับ วิธีการนะครับที่เราจะเอาสคริปต์ลงมาได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ มาที่นี่นะครับ มาตัวชี้วัดนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือก สคริปต์เนี่ยครับสคริปต์ แล้วก็มาคลิกที่ add new script นะครับ สคริปต์นะครับแล้วก็มาเลือก add new script นะครับ คลิกนะครับ ก็จะเกิดสคริปต์นะเป็นข้อความตัวอักษร ให้เราใช้เมาส์ระบายแถบสีนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ลบทิ้งนะครับกดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดาวน์โหลดสคริปต์ นี้นะครับเป็นไฟล์อยู่ใต้วิดีโอชุดนี้นะครับ สำหรับใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะมีลิงก์นะครับมีลิงก์อยู่แล้วนะครับ เราเลือกเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ มีลิงก์คลิปอยู่สองชุดนี่นะครับ ก็ดาวน์โหลด นะครับทั้งสองชุดนี้นะครับ ชุดแรกก่อนนะครับ พอมาถึงหน้านี้หากว่าเรายังไม่ได้เข้า Gmail นะครับหรือเข้าเมลของเราก็ให้เข้าเมลนะครับ ถึงจะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับแล้วก็เข้าเมลของเรานะครับ รอสักครู่นะครับก็จะมีสคริปต์ขึ้นมานะครับ คือถ้าเราไม่ได้กดติดตามนะครับไว้นะครับเราก็จะไม่สามารถเข้าหน้านี้ได้กดติดตามเอาไว้นะครับแล้วก็เข้าเมลมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ เราสามารถคัดลอกลงไปนะครับ ระบายแถบสีนะครับคลิกขวาคัดลอกหรือว่า กด คอนโทรล ซี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลด ก็ได้นะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดลงไปแล้วก็วางก็ได้นะครับ ผมก็เห็นสคริปต์แล้วนะครับผมก็ระบายแถบสีที่ทับกันไปเลยนะครับแล้วกด คอนโทรล ซี Ctrl ค้างไว้แล้วก็ C แล้วเราก็ไปที่ ไอ คิว Option นะครับที่เราเปิด ค้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็วางสคริปต์เมื่อสักครู่นะครับ คอนโทรล V ครับ Ctrl ค้างไว้แล้วก็ตัว V สคริปต์นี้ก็จะตกลงมานะที่สคริปต์ หน้าจอของ ไอ คิว Option นะครับแล้วก็คลิกบันทึกครับ เราก็จะได้สคริปต์มาแล้วสคริปต์ที่หนึ่ง นะครับ ต่อมาเราจะเพิ่มอีกสคริปต์หนึ่งนะครับสคริปต์ที่สองเราก็คลิก add new ที่เดิม นะครับ add new script นะครับ เห็นข้อความนี้มาเราก็ระบายแถบสีแล้วก็ลบทิ้งนะครับ แล้วเราก็ไปที่ ใต้ คลิปวิดีโอนะครับ ไปดาวน์โหลดคลิปชุดที่สอง ก็ค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ระบายแถบสีอย่างนี้เราสามารถกด คอนโทรล A นะครับ คอนโทรล A นะครับ แล้วก็ คอนโทรล C แล้วเราก็ไปที่ ไอ คิว Option แล้วก็วาง คอนโทรล V นะครับ คัดลอกแล้วก็วางมาแล้วคลิกคลิกปุ่มบันทึกนะครับ ตรงนี้นะครับ บันทึกตรงจุดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะครับเนี่ย ลบทิ้งนะครับลบทิ้งนะครับ เนี่ยครับ หากว่า ไม่สามารถลงได้นะครับเราแอดเข้ามาแล้วไม่สามารถลงได้อ่าแสดงว่าไฟล์นี้นะครับเราต้องไปดาวน์โหลด ดาวน์โหลดสคริปต์ชุดนี้เลยนะครับ คลิกขวา ปุ่มขวาครับขวามือนะครับดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด ก็จะมีสคริปต์ ลงมาที่จอเรานี่นะครับข้างล่างซ้ายมือ คลิกลูกศรนะครับ แสดงในโฟลเดอร์นะครับ ครับก็จะเห็นไฟล์นี้มานะครับเราก็เปิดไฟล์นี้นะครับ เราก็ คอนโทรล A คอนโทรล C ไปที่ ไอ คิว Option คอนโทรล V บันทึกนี่ครับ เราต้องโหลดไฟล์มาก่อนนะครับแล้วก็ใช้วิธีการเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ เราไม่ได้ใช้งานแล้วก็ปิดไป ครับเมื่อเราได้สคริปต์มาทั้งสองชุดแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาคลิกที่ ตัวชี้วัดนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูสคริปต์ แล้วก็คลิก หนึ่ง เอส อาร์ ก่อนนะครับเลือกคลิกชุดแรกก่อนนะครับ สคริปต์ชุดแรกก่อน แล้วก็คลิกสมัครใช้งาน ครับมาแล้วนะครับชุดแรกก็จะมีแถบสีมีเส้นลุ้งมีอะไรด้วยนะครับ ต่อมาเราก็มาเลือก สคริปต์ชุดที่สองนะครับ ไปที่สคริปต์ครับ เลือกชุดที่สองนะครับ คลิกสมัครใช้งานครับ ก็จะมีเส้นสีดำนะครับ ขึ้นมาด้วยเส้นสีฟ้านี่คือ อี เอ็ม เอ หก ส่วนเส้นสีดำคือ เอส เอ็ม เอ เจ็ด นะครับวิธีใช้งานก็คือรอให้สองเส้นนี้ตัดกัน ฟ้าตัดดำก็เป็นจุดที่เราจะเข้า ซื้อขายนะครับ ต่อมาเรามาตั้งเพิ่มเติม อีกสองตัวชี้วัดนะครับก็คือสโตนะครับ มาเลือกที่ตัวชี้วัดแล้วก็เลือกยอดนิยมครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านขวามือนะครับ ยอดนิยมแล้วก็เลือกมาด้านขวานะครับ Stochastic Oscillator นะครับ ใช้ค่าปกติที่โปรแกรมกำหนดมานะครับแต่เรามาเลือกสี นะครับ เปลี่ยนจากฟ้าเป็นเขียวนะครับ เขียวนี่ก็ ให้เป็นสีเดียวกันนะครับคู่นี้ เขียวแล้วก็ความหนาของเส้นเอาหนาสูงสุด เขียวเหมือนกันนะครับ ความหนาเอาหนาสูงสุดไปเลย แล้วก็คลิกสมัครใช้งาน ครับด้านล่างก็จะมาแล้วนี่นะครับ อีกตัวหนึ่งครับเป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับหรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับตัวชี้วัด ยอดนิยม ยอดนิยมนะครับ แล้วก็มาเลือก เอ็ม เอ ซี ดี หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็ใช้ค่าที่โปรแกรมกำหนดมานะครับแล้วก็เลือกเปลี่ยนสีนะครับ สีส้มนี้ก็เป็นสีแดงนะครับความหนาของเส้น นะครับ แล้วก็ สีฟ้านี่เป็นสีเขียวนะครับ เลือกความหนาของเส้นนะสองชุดพอนะครับ แล้วก็คลิกสมัครใช้งาน ครับก็จะมาลักษณะเดียวกัน เมื่อเราติดตั้งตัวชี้วัดนะครับครบถ้วนแล้วนะครับ ก็จะมี อันที่หนึ่ง เอส อาร์ อันที่สองนะครับ เป็น Engulfing Harami นะครับ อันที่หนึ่งก็คือ แนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ อันที่สองก็ Engulfing Harami นะครับใช้สองชุดนี้นะครับ เป็นสคริปต์นะครับ วิธีการใช้งานเราก็ต้องเลือกกราฟครับที่ เป็นแท่งเทียน ไม่ค่อยมีไส้นะครับแล้วก็วิ่งแรงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ มองเห็นเทรนได้ชัดเจนนะครับ เราก็ลองเลือกกราฟดูก่อนนะครับ ค่าที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะครับเมื่อเราเลือกกราฟครู่ใหม่ระบบก็จะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ยังมองเทรนไม่ออก ตีเส้น แนวต้านข้างบนนะครับ แล้วก็แนวรับ ล่างสุดเนี่ยนะครับ เมื่อกราฟวิ่งมาชนนะครับ แนวต้านแนวรับนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับเส้นสีดำ กับสีฟ้าจะตัดกันหรือไม่นะครับถ้าไม่ตัดกันเราก็จะเพิ่งเข้านะครับ ครับอย่างคู่นี้นะครับ แนวต้านอยู่ข้างบนสูงสุดนะครับ แนวรับก็จะอยู่ล่างสุดนี่นะครับ ก็ดูการตัดกันของเส้นสีดำกับสีฟ้านะครับ ต่อมาเราก็บันทึกจัดเก็บ สคริปต์นี้ไว้เป็นแม่แบบนะครับแล้วก็คลิกที่ ตัวชี้วัด แล้วก็คลิกเมนูแม่แบบ เผื่อว่าคราวหลังนะครับเข้ามา กราฟเปลี่ยนแปลงไปนะครับ หรือ ระบบเขาเปลี่ยนเป็นกราฟเส้นเมื่อไหร่เราต้องมาตั้งตัวนี้ใหม่เราก็ไม่ต้องมาตั้งนะครับเราก็มาเลือก ตัวนี้มาเลยนะครับทำเป็นแม่แบบนะครับ ตัวชี้วัดคลิกแม่แบบนะครับแล้วก็ คลิก บันทึกแม่แบบนะครับ ด้านล่างก็จะมีเคอร์เซอร์กระพริบขึ้นมาก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับ แม่แบบ ชุดที่ หนึ่ง หรือแม่แบบ วันที่วันเดือนปีอะไรก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ แม่แบบวันที่นะครับแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เอาเป็นแม่แบบล่าสุดก็แล้วกัน แล้วก็คลิกรูปแผ่นดิสนะครับ ตั้งชื่อเสร็จก็คลิกบันทึกครับ เรียบร้อยนะครับ ครั้งต่อไปนะครับเราก็มาเลือกชุดนี้เลยนะครับ มาที่แม่แบบแล้วก็มาเลือกนี่นะครับ ตัวอย่างนี้ครับอย่างชุดนี้นะครับ สมมติว่า ตัวชี้วัดเหล่านี้เราเอาออกหมดนะครับตัวชี้วัด นะครับตัวชี้วัดนะครับแล้วไอ้ที่เพิ่มแล้วเนี่ยตรงเนี้ยแถวเนี้ย ว่าเราออกหมดเลยเผลอไปเอาออกจนหมดนะครับแล้วก็เลือกตัวชี้วัด มาตรงเพิ่มขึ้นในหมายเลขสี่แล้วเราเผลอไปคลิกลูกถังขยะตรงนี้ออกนะครับ ค่าที่เราตั้งเอาไว้ทั้งหมดก็จะหมดเลยนะครับก็จะหมดหมดไปทั้งหมดแต่ถ้าจะลบบางตัวนะครับก็ลบได้นะครับ ลบบางตัวที่ถังขยะแต่ถ้าคลิกตัวแรกเนี่ยหมดเลยนะครับ ที่เพิ่มแล้วนี่นะครับ เพิ่มแล้ว แล้วเรามาลบถังขยะชุดนี้ ตัวชี้วัดทั้งสี่ชุดก็จะโดนลบทั้งสิ้นนะครับเมื่อลบไปแล้วเราไม่ต้องมาตั้งใหม่เราก็เลือก ไปเรียกใช้แม่แบบนี้มาใช้งานนะครับ เนี่ยครับไม่มีเลยนะครับเหลือแต่เส้นแนวรับแนวต้านเท่านั้น เราก็เรียกแม่แบบใช้งานครับไปที่ตัวชี้วัด แม่แบบ แล้วเราก็มาเลือกแม่แบบที่เราทำไว้ล่าสุดนะครับ คลิก ครับ ก็จะมาเหมือนเดิมนะครับมาทุกทั้งหมดทุกชุดเลยนะครับ นะครับ ก็จะมาเหมือนเดิมทุกชุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sto เอ็ม เอ ซี ดี นะครับหรือ ชุด อี เอ็ม เอ หก นะครับ เอส เอ็ม เอ เจ็ด ตรงนี้นะครับมาครบถ้วนเลยนะครับ